ครับ ด้วยต้นหอมผักชีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทำคั่วหม่ำแซ่บๆ ครับ ไปทำกันเลย มาอะไรก็ผ่าเลยครับ ผ่าครึ่ง นี่นะครับ ผมก็จะเอาแต่ข้างในมันครับ นี่แกะเอาแต่ข้างในเลย นี่ หนังเขาบ่เอาครับ มันเหนียว นี่ เดี๋ยวก็จะบี้ บี้ บี้ บี้ครับ นี่ นี่ครับ แกะเอาแต่ข้างใน นี่ครับ บี้ครับ ชิ้นเล็กๆ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะไปผัดไปคั่วกันเลยครับ ดีกว่าครับผมนี่ นี่ มาเริ่มทำกันเลยครับ น้ำมันครับ รอน้ำมันร้อนครับ ครับ กระเทียมครับ ใส่เลย หอมแดงซอยครับ ใส่เลย แล้วก็พริกครับ นี่ ซอย คั่วหอมก่อนสักหน่อยนึง ครับ เมื่อเครื่องเริ่มหอม ซอดๆ แล้วนี่ครับ หม่ำครับ ใส่เลย ผัดเลยครับ นี่ คั่วเลย ผมก็จะปรุงรสด้วยนี่ครับ ผงนัวครับ นิดหน่อย ผงปรุงรสครับ นิดหน่อย แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยน้ำปลานิดหนึ่ง ใส่ขอบกระทะ โอ้โห หอมครับ หอม ถึงเวลาชิมครับ พอเลยครับ ปิดแก๊สเลยครับ ด้วยต้นหอมผักชีครับ เรียบร้อยครับ คั่วหม่ำ นี่ครับ ไปกิ๋นข้าวกั๋นดีกว่าครับผม คั่วหม่ำแซ่บๆ มากิ๋นข้าวกั๋นครับผม ครับ สวัสดีครับ มากิ๋นข้าวครับนี่ คั่วหม่ำครับนี่ แซ่บๆ เลย แอบชิมด้วยแล้วครับ นี่ เอ้ย ครับ ข้าวเหนียวครับ ซ้าย อื้อหือ บ่เผ็ดแกมพริกครับ อื้อหือ แซ่บเลย อื้อหือ นี่ครับ เลือกเลย นะครับ คำใหญ่ๆ อื้อหือ แกมพริก อร่อย นี่ครับ ก็หอม
โอ้ย ตายแล้วมั้งไก่ โอ้ย คอหัก นั่น โชคของตามแล้ว
นี่ครับ เดี๋ยว แล้ว นะครับ อื้อหือ ครับ อีกคำครับ ส่งท้าย ยอดเลย เยอะ อร่อย ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม